สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผม สายล่าครับผมวันนี้มาตอนนกครับ มอง ของสายเหนียวครับ มองนี่เป็นทินนกตอนะครับเนาะ ที่ผมเคยมาต่อโดนแล้วล่ะสามสี่เดือน ตั้งแต่ผมได้บุญหลอดมาใหม่ๆผมก็เลยบ่ค่อยเข้ามา ผมก็เลยจะมาลองเอาอีกมันจะเถื่อเนาะครับเนาะ ขันแล้วครับ แต่นกตัวพระเอาขึ้นครับ บุญหลอดครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับเนาะ ติดตามรับชมยาวเลยครับผม